สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขยกกำลังวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานกันนะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของเลขยกกำลังนี้มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 หน่วยย่อยนะคะ ก็คือ 1. เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม 2. รากที่ n ของจำนวนจริง 3. เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ
เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม 1. บทนิยาม ให้ a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มบวก เขียนแทนด้วย a กำลัง n เท่ากับ a คูณ a คูณ a คูณ a ได้ n ตัว โดยที่ a กำลัง n คือเลขยกกำลัง a คือฐานของเลขยกกำลัง n คือเลขชี้กำลัง 2. ตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 2 ยกกำลัง 6 เท่ากับ 2 คูณกัน 6 ครั้ง เท่ากับ 64 ข้อที่ 2 ลบ 1 ยกกำลัง 4 เท่ากับลบ 1 คูณกัน 4 ครั้ง เท่ากับ 1 ข้อที่ 3 2 ส่วน 3 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 2 ส่วน 3 คูณกัน 4 ครั้ง เท่ากับ 16 ส่วน 81 ข้อที่ 4 ลบ 3 ยกกำลัง 3 เท่ากับลบ 3 คูณกัน 3 ครั้ง เท่ากับลบ 27 ข้อที่ 5 5 กำลัง 5 เท่ากับ 5 คูณกัน 5 ครั้ง เท่ากับ 3,125
ข้อสังเกตนะคะ เลขชี้ยกกำลังเลขคู่คำตอบจะเป็นบวก ส่วนเลขชี้ยกกำลังเลขคี่คำตอบก็จะติดลบนะคะ ในกรณีเลขฐานชี้กำลังติดลบนะคะ
สมบัติของเลขยกกำลัง a และ b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ และ m n เป็นจำนวนเต็ม ข้อ 1 a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ข้อ 2 a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ข้อ 3 a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n ข้อ 4 a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n ข้อ 5 a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ข้อ 6 a ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 เมื่อ a ไม่เท่ากับ 0 ข้อ 7 a ยกกำลังลบ n เท่ากับ 1 ส่วน a ยกกำลัง n เมื่อ a ไม่มีค่าเท่ากับ 0 ยกตัวอย่าง ข้อ 1 ลบ 7 ทั้งหมดกำลัง 0 เท่ากับ 1 ข้อ 2 8 ยกกำลัง 7 คูณกับ 4 ยกกำลัง 6 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 7 คูณ 2 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 6 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 21 คูณกับ 2 ยกกำลัง 12 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 21 บวก 12 จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 33 ข้อ 3 5 ยกกำลังลบ 2 คูณกับ 5 ยกกำลัง 8 ทั้งหมดยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 ข้อ 4 2 ยกกำลังลบ 3 คูณ 3 ยกกำลังลบ 5 ส่วน 3 ยกกำลังลบ 5 คูณกับ 2 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 5 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 3 คูณกับ 3 ยกกำลัง 5 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 5 ลบ 5 ส่วน 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 3 ข้อ 5 1 ส่วน 5 ทั้งหมดยกกำลังลบ 4 เท่ากับ 5 ยกกำลัง 4 หรือเท่ากับ 625 ข้อ 6 x กำลัง x ส่วน y ทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณ y กำลัง 2 ส่วน z เท่ากับ x กำลัง 3 คูณ y ยกกำลัง 2 ส่วน y กำลัง 3 คูณ z เท่ากับ x ยกกำลัง 3 คูณ y ยกกำลัง 2 ลบ 3 ส่วน z เท่ากับ x ยกกำลัง 3 ส่วน y คูณ z
ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อรากที่ n ของจำนวนจริงค่ะ รากที่ n ของจำนวนจริง เขามีบทนิยามไว้ว่า ให้ x และ y เป็นจำนวนจริง y เป็นรากที่ 2 ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ x ค่ะ รากที่ 2 ของ x จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือ ลบ root x และ root x ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 รากที่ 2 ของ 16 คือ 4 และลบ 4 เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า 4 ยกกำลังสองเท่ากับ 16 และลบ 4 ทั้งหมดยกกำลังสองก็เท่ากับ 16 ค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 2 รากที่ 2 ของ 2 คือ รูท 2 และลบรูท 2 เพราะว่า รูท2ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ2และลบรูท2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็เท่ากับ2ค่ะ ในส่วนของบทนิยามนะคะ อันนี้ข้อที่2เขาบอกไว้ว่า ให้ x และ y เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลัง n แล้วเท่ากับ x ค่ะ เรามายกตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น 2 เป็นรากที่ 4 ของ 16 เพราะว่า 2 ยกกำลัง 4 แล้วเท่ากับ 16 ค่ะ ก็คือเอา 2 คูณกัน 4 ตัวค่ะ ก็จะได้ 16 ข้อ 2 เลยนะคะ 5 เป็นรากที่ 4 ของ 625 เพราะว่า 5 ยกกำลัง 4 แล้วเท่ากับ 625 ค่ะ ก็คือเหมือนกันเลยค่ะ เอา 5 มาคูณกัน 4 ตัวก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 625 ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ลบ 5 เป็นรากที่ 4 ของ 625 เพราะว่าลบ 5 ทั้งหมดยกกำลัง 4 เท่ากับ 625 ค่ะ ข้อ 4 7 เป็นรากที่ 3 ของ 343 เพราะว่า 7 ยกกำลัง 3 แล้วเท่ากับ 343 ค่ะ ข้อ 5 ลบ 7 เป็นรากที่ 3 ของลบ 343 เพราะว่าลบ 7 ทั้งหมดยกกำลัง 3 แล้วจะได้ลบ 343 ค่ะ
รากที่ n ของจำนวนจริง ค่าหลักของรากที่ n 1. บทนิยาม ให้ x y เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 y เป็นค่าหลักของรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ 1. y เป็นรากที่ n ของ x 2. x y มากกว่าหรือเท่ากับ 0 2. ตัวอย่างเช่น ค่าหลักของรากที่ 4 ของ 16 คือ 2 เพราะรากที่ 4 ของ 16 คือ 2 และลบ 2 จาก x y มากกว่าหรือเท่ากับ 0 จะได้ 16 คูณ 2 มากกว่า 0 แต่ 16 คูณลบ 2 จะน้อยกว่า 0 ดังนั้นค่าหลักของรากที่ 4 ของ 16 คือ 2
หัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อสมบัติของรากที่ n ค่ะ เขาบอกไว้ว่า a b เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 โดยที่ a b มีรากที่ n สมบัติข้อที่ 1 เขาบอกไว้ว่า รากที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ข้อ 2 รากที่ n ของ a ยกกำลัง n แต่สมบัติของข้อที่ 2 นี้นะคะ จะมีอยู่ 3 กรณีของ a ก็คือ ข้อ 1 a เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 a เมื่อ x น้อยกว่า 0 และ n เป็นจำนวนคี่บวก absolute a เมื่อ x น้อยกว่า 0 และ n เป็นจำนวนคู่บวก ค่ะ จะมีอยู่ 3 กรณีนะคะของสมบัติข้อที่ 2 ต่อไปสมบัติข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกไว้ว่า รากที่ n ของ a คูณรากที่ n ของ b เท่ากับ รากที่ n ของ a คูณ b สมบัติข้อที่ 4 รากที่ n ของ a ส่วนรากที่ n ของ b จะเท่ากับ รากที่ n ของ a ส่วน b เมื่อ y ไม่เท่ากับ 0 นะคะ
เอาละค่ะ เราก็จะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อที่ 1 รูท125 เท่ากับ รูท5คูณ5คูณ5เท่ากับ5รูท5 2 รากที่ 3 ของ 27 เท่ากับ รากที่ 3 ของ 3คูณ3คูณ3เท่ากับ 3 นะคะ 3 รากที่ 3 ของลบ 1,000 ก็จะเท่ากับ รากที่ 3 ของลบ10คูณลบ10คูณลบ10ถอดออกมาก็จะเท่ากับลบ10นะคะ ข้อที่ 4 รากที่ 4 ของ 16 เท่ากับ รากที่ 4 ของ2คูณ2คูณ2คูณ2เท่ากับ 2 นะคะ ข้อที่ 5 รากที่ 6 ของ1ส่วน64 เท่ากับ รากที่ 6 ของ1ส่วน2ยกกำลัง 6 เท่ากับ1ส่วน2ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 รากที่ 3 ของ 2 คูณกับรากที่ 3 ของ 3 เท่ากับ รากที่ 3 ของ2คูณ3เท่ากับรากที่ 3 ของ 6 นั่นเองค่ะ เพราะว่าจากข้อนี้เราสามารถใช้สมบัติของรากที่ n ได้นะคะ ข้อที่ 7 นะคะ รูท21ส่วนรูท15 เท่ากับ รูท21ส่วน15 เราสามารถใช้แม่ 3 ตัดได้นะคะ ก็จะเป็น 3 7 21 ต่อไปก็ตัด 15 นะคะ ก็เป็น 3 5 15 นะคะ เท่ากับ รูท7ส่วน5นะคะ เราสามารถทำให้ส่วนไม่ติดกลได้จากเราสามารถคูณรูท5ได้นะคะ ก็จะเป็นรูท35ส่วน5นะคะ รูท45คูณกับรูท20เท่ากับรูท9คูณ5คูณกับรูท4คูณ5เท่ากับ3รูท5คูณกับ2รูท5จะเท่ากับ6คูณ5เท่ากับ30ถ้าถามว่า6มาจากไหน ก็มาจาก3คูณ2ได้6นะคะ แล้ว5ล่ะมาจากไหน ก็มาจากรูท5คูณกับรูท5จะได้5นะคะ มันจึงจะได้6คูณ5เท่ากับ ต่อไปข้อที่9นะคะ3รูท8ลบ4รูท18บวก7รูท2เท่ากับ3รูท4คูณ2ลบ4รูท9คูณ2บวก7รูท2เท่ากับ6รูท2ลบ12รูท2บวก7รูท2เท่ากับรูท2เพราะว่า6รูท2ลบ12รูท2ก็จะเท่ากับลบ6รูท2บวกกับ7รูท2ก็จะได้รูท2นะคะ ข้อที่10 2รูท3บวกรูท7คูณกับ2รูท3ลบรูท7เราสามารถคูณเข้าไปข้างในวงเล็บได้นะคะ ก็จะเป็น2รูท3คูณกับ2รูท3 2รูท3คูณกับลบรูท7รูท7คูณกับ2รูท3รูท7คูณกับลบรูท7ก็จะเท่ากับ4คูณ3บวก2รูท21ลบ2รูท21ลบ7นะคะ ก็จะเป็น12ลบ7เท่ากับ5นั่นเองค่ะ
เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ 1. บทนิยามนะคะ ให้ a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 ถ้า a มีรากที่ n แล้ว a ยกกำลัง1ส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a
2 ตัวอย่างเช่น 16 ยกกำลัง1ส่วน2ก็จะเท่ากับรากที่2ของ16ก็จะเท่ากับ4นะคะ1ส่วน81ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน4ก็จะเท่ากับรากที่4ของ1ส่วน81ก็จะเท่ากับ1ส่วน3นะคะ ต่อไปนะคะ สมบัติเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ AB เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ mn เป็นจำนวนตรรกยะ โดยที่ a ยกกำลัง m a ยกกำลัง n และ b ยกกำลัง n เป็นจำนวนจริงนะคะ ซึ่งสมบัติ 5 ข้อนี้ก็จะคล้ายกับสมบัติของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะคะ แล้วเราก็จะมีข้อควรจำเล็กน้อยอยู่ 2 ข้อก็คือ 1 a ยกกำลัง 1 ส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a 2 a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลัง 1 ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง m นะคะ แล้วก็จะเท่ากับ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน n นะคะ ตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 16 ยกกำลัง 2 ส่วน 4 เท่ากับ 16 ยกกำลัง 1 ส่วน 4 ทั้งหมดยกกำลัง 2 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 4 เพราะว่า 16 จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 นะคะ แล้ว 2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 1 ส่วน 4 ก็จะได้ 2 กำลัง 1 จากนั้นก็คูณ 2 เข้าก็จะเป็น 2 กำลัง 2 นะคะ แล้วมันก็จะเท่ากับ 4 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ 8 ยกกำลัง 2 ส่วน 3 เท่ากับรากที่ 3 ของ 8 ยกกำลัง 2 เท่ากับรากที่ 3 ของ 64 ก็เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปค่ะ 1 ส่วน 81 ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน 4 เท่ากับรากที่ 4 ของ 1 ส่วน 81 เท่ากับ 1 ส่วน 3 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ 1 ส่วน 81 ทั้งหมดยกกำลัง 3 ส่วน 4 เท่ากับ 1 ส่วน 81 ทั้งหมดยกกำลัง 1 ส่วน 4 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ เท่ากับ 1 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 จึงจะเท่ากับ 1 ส่วน 27 นะคะ เพราะว่าเราคูณ 3 เข้าก็จะเป็น 1 คูณกัน 3 ครั้ง แล้ว 3 คูณกัน 3 ครั้งก็จะเป็น 1 ส่วน 27 นะคะ แหล่งอ้างอิงนะคะ กลุ่มพวกเราเอามาจากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ขอบคุณค่ะ